หนึ่งวิธีง่ายมากในการเปลี่ยนภาษาใน Facebook Page ด้วยมือถือเครื่องเดียว ตามมา ไปเร็วไปเร็วอื่นๆนะครับ เราเข้ามาในแอป Facebook ซึ่งเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเพื่อนๆมันต้องเข้ามาเลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับให้คนกดหน้าของเราหรือกดคำว่าเมนูมุมขวานี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรากดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคนให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ จนสุดตรงนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครใช้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ให้ดูรูปเอ่อดูสัญลักษณ์เป็นหลักครับเพื่อนๆสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ กดลงไปเลย พอกดแล้วนะครับทุกคนเลื่อนลงมา และทุกคนจะเห็นคำเห็นเป็นรูปโลกนะครับ ที่ภาษาอังกฤษก็เขียนว่า App Language นะครับทุกคน App Language นะทุกคนให้เราคลิกลงไปตรงนี้เลย ถ้าเกิดเป็น Android นะครับ มันจะให้เลือกเปลี่ยนในแอปนะทุกคนก็กดง่ายทุกคนก็เลือกภาษาไทยก็ได้ถ้าอยากเอาภาษาไทย แต่ถ้าเกิดเป็น Apple หรือเป็น iOS หรือเป็น iPad หรืออะไรแบบนี้เนี่ย เราต้องมาเลือกในที่เขาส่งให้เราเข้ามานะเพื่อนๆ โดยที่เรากดเข้ามาตรงคำว่า language นะครับทุกคน หรือภาษาอ่ะถ้าเราอยากเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อนๆ เราก็คลิกคำว่าภาษาไทยอ่าปึ๊บ เห็นปะทุกคน ดังนั้นนะครับ เห็นไหมทุกคน และเราก็กลับมาที่แอปนั้นเลยนะกลับมาที่แอป Facebook เลยนะครับทุกคน เห็นปะทุกคนแค่นี้เองนะครับ ภาษาก็จะเป็นภาษาไทยแล้ว เวลาเราใช้เพจเนี่ยเราก็จะใช้เป็นภาษาไทยแล้วทุกคนก็จะไม่งงแล้วนะครับเผื่อบางบางคนเนี่ยต้องการที่ใช้ภาษาไทยไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงนะ ซึ่งครูแซมจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้หรอกชอบใช้ภาษาอังกฤษ แต่บางครั้งเนี่ยมาทำคลิปสอนเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้ภาษาไทยกันส่วนใหญ่ เวลาอธิบายภาษาไทยอาจจะง่ายขึ้น ซึ่งนี่ก็เป็นต้นกำเนิดทำให้ครูแซมเนี่ยได้มาใช้แอปที่เป็นภาษาไทยในบางครั้งนะครับเพื่อนๆโอเคป่ะเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ป่ะเอาไปทำตามนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนมันง่ายมากขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดใครทำไม่ทันนะครับก็ให้ดูหลายรอบเหมือนที่ครูแซมบอกไปนะรับรองว่าคุณเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนภาษาแล้วก็อ่านได้ง่ายมากขึ้น หรือแม้กระทั่งคุณอยากจะไปสอนคนในครอบครัวคุณ หรือใครก็ตามที่เขาอ่านภาษาไทย คุณก็ทำแบบที่ครูแซมบอกได้เลยนะครับไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมเอาไปทำตามนะครับ และถ้าเกิดใครนะครับชอบความรู้เกี่ยวกับการจับมือสอนทำออนไลน์ โดยเฉพาะ Facebook Page นะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน คุณสามารถกดติดตามครูแซมได้เลย และครูแซมจะเอาความรู้ที่ลักษณะที่แบบว่าจับมือคุณเนี่ยมาทำออนไลน์ ให้คุณเข้าใจกระจ่างชัดไปเลยนะครับทุกคน ส่วนใครนะครับถ้าเกิดไม่อยากเสียเวลาเรียนเอง อยากจะมาลงคอร์สเจอกัน ให้จับมือทำตั้งแต่เริ่มกดอะไรเลย ก็มาเจอกันได้นะครับ วันนี้ครูแซมไปก่อนนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนไปละบ๊ายบาย